เทิดราชาพระราชกิจวิสิทธิ์คุณ จรัสแสงแห่งการุณบุญญาสมัย ปณิธานพระภูบาลสืบสานไทย เรืองวิไลในธรณินแผ่นดินทอง ทรงพัฒนาเกษตราชีวาราช สรรพศาสตร์บำรุงไว้เพื่อไทยผอง พระปีชาเลิศล้ำธรรมทรงครอง สืบสนองราชบิดาพระเกียรติกระจร เฉลิมพระชนมพรรษามหามงคล เทพดานดลสุภผลองค์อดิศร พระไตรรัตน์อำนวยสวัสดิ์สถาวร ถวายพระพร ก้องเกิกฟ้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์สมพรสืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน